อ๋อคือเลือกจุดเกิดได้
เจอกันห้องแฟ้ม
โคตรสุดกว้าง
เฮ้ยกายกายตามมาครับผม อะไรอ่ะ
อ๋อ
เอ้าทีเดียวผ่าน ยังโฉดเดี๋ยวผมเก็บอะไรมาวะ ผมเก็บอะไรมา เฮ้ย
นี่ไม่พูดกันแล้วเหรอ
ไข่แม่งอาบน้ำแล้วไม่เก็บผ้าขนหนูวะเดี๋ยวกูรู้นะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย
เจมส์อย่าคิ้วขมวดใส่พี่ดิ
เอ้า
เดี๋ยวเอาพี่อยู่กับผม
ทำอะไรอ่ะ อ๋อให้มันตรงกลางเหรอ ซ่อม ต้องมานั่งซ่อมฝักบัวอีกชิบหายเอ้ย
โอ้กาเทป
เก็บแล้วไปไหนอ่ะ เอา
นี่มันมีเหลียงปุ้ย
ใส่
ว้า
วัด
นี่ไงผมบอกแล้วมันสีออกฟ้าฟ้าก
ำลังทำ quest อยู่
แต่งตัวเหมือน
อะไรนี่